นยายรถเ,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 เทศการเน,ะนเาะล็อกเนี่ยล็อกเนี่ยบ่ามากล็อกหัวลูกดื้อตีไปจ้องให้ดแกก่อนนะฮะ <c oughs> ห่่นาีดีเดอเครเท้านี่ยมกค้าย่ในอลมาเถโจนี่โจนี่บ้าบาตาไม่เห็นดยไม่หยอกอ่ะไ่หยอกสันนะคน้ยเตกเอมนี่มันนัดแต่นบอลนี่ Gracias.